ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง LAND MARK
เย้
นี่ก็จะเป็น EP แรกของพวกเรานะคะ
ใช่ ก็วันนี้ ถ้าเราพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีแบบไปบ้าง คลิปแรกอะเนาะ
EP แรกของเราวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ก็นี่เลยกล่องข้างหลังนี่เลย เราจะมารีวิวโมเดลตัวละครวันพีซกันนะครับ
โอ้เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ค่ะ นี่เราก็จะให้ดูกล่องภายนอกใกล้ๆกันหน่อยเนาะ
ใช่ครับก็ตัวนี้ตัวละครมีชื่อว่า Trafalgar D. Water Law นะครับ เป็นของค่าย SBS นะครับ หรือ Super Bomb Studio
โอ้โอเค มาเปิดกันเลย
ดูให้ดูรอบๆก่อน โอเค ว่ากล่องเป็นประมาณนี้ โอเค
นี่เลย
เดี๋ยวเราไปดูกล่องข้างในกันเลย
ของทุกคนนี่ก็จะเป็นกล่องของมันนะคะ อันนี้เป็นรูปของอะไรคะเหมือนเป็นรูปวาดไหมคะ
ใช่ ก็มันออกมาแนวศิลปะอะไรประมาณนี้
โอ
สวยอยู่นะ
้ เอ้ยเหมือนเป็นลายเส้นเลยอะ
ใช่ใช่เหมือนเป็นการวาด
เป็นภาพวาด
ใช่ใช่
อ๋อ
การสเก็ตภาพอะไรประมาณนี้โอเค
โอ
ดูให้ดู
้
โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง
ย ไปดูกัน นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนทั้งหมดที่ภายในกล่องเขาให้มานะคะโอ้มีอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูตัวแรกเลยตัวนี้เป็นอะไรคะ
ฐานครับ
เป็นฐาน
เป็นฐาน เหมือนเป็นซากโบราณ
เป็นซากโบราณอ๋อมันจะดูเหมือนเป็นอิฐเป็นหินประมาณนี้ไหม่คะนี่ค่ะ
ใช
โอ้รายละเอียดก็จะแบบประมาณนี้นะคะ
ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็น ดาบของ Trafalgar Law นะครับ ดาบนี้มีชื่อว่าคิโฮคุนะครับ จะเป็นดาบยาว
แล้วส่วนชิ้นส่วนตัวนี้นะคะเป็นอะไรเอ่ย
ชิ้นส่วนนี้น่าจะเป็น เศษผ้าคลุมนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเศษผ้าคลุม
อ๋อ เมื่อกี้มันเห็นไหม
ที่ประกอบฉากนี่
คะ
มีให้กัน3ชิ้นนะ
นี่ค่ะชิ้นนะคะ
แล้วก็อันนี้กัน สองอันนี้กันก็ได้ ก็2ชิ้นนี้ น่าจะเป็นที่แบบประกอบฉากกับอันนี้น่าจะเป็น ที่ประกอบฉากเหมือนกันจะเป็นเหมือนเชือก
เฮ้ยแต่ฉันว่ามันเหมือนกับไอ้นี้เส้นหัวใจเลยอะ <laughs> เหมือนสายอะไรเขาเรียกว่าสาย
สักอย่าง <laughs> มันเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะของญี่ปุ่นอ่ะที่เป็นเสา เป็นเหมือนประตูอะไรสักอย่างสีแดงๆ
อ๋อ
น่าจะประมาณนั้น
แต่อันนี้คือสะดุดตามากเลยค่ะกับชิ้นนี้นะคะนี่ค่ะให้ดูใกล้ๆใส่หัวไปหน่อย
เราใส่หัวไปเลยทีเดียว
ทุกคนเห็นไหมคะนี่มันจะมีรอยสักด้วยนะเป็นรูปหัวใจ หัวใจรอยสักเท่มากเลยเนาะอ๋อ
ให้ดูรายละเอียด เป็นนี่ผ้าคลุมแล้วก็มี สัญลักษณ์ข้างหลัง
อืมอันนี้คือสัญลักษณ์ของตัวละครเลยเหรอคะเป็นเฉพาะของตัวละครนี้หรือว่ายังไงคะ
ใช่ใช่ รูปหัวใจก็คือเขาจะเป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับ
อืมแล้วข้างหลังล่ะ
แล้วก็ข้างหลังนี้จะเป็นเกี่ยวกับที่เขาระลึกถึง คนที่ดูแลเขามาก็คือชื่อว่าโคลาซอนนะครับ
อื
ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของข้างหลังนี้
ม
รอยยิ้ม
แต่ว่าหน้าเขาดูตึงๆหน่อยนะคะ
ใช่เหมือนผ่านสนามรบแต่ว่าหน้าโคมมากนะของค่ายนี้
นี่ <laughs>
นี่ก็เป็นตัวแรกเหมือนกันที่สั่งของค่ายนี้เหมือนกัน
อืม ว้าว งานถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปประกอบกันดีกว่า
ไปค่ะ เย้และนี่เราก็ประกอบกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเขาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ
โอเค นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นท่าประจำตัวของเขาเลยก็คือถือลูกบาศก์หัวใจ
อืม
ประมาณนี้เลย ก็สำหรับส่วนตัวตัวนี้นะครับ คิดว่าให้กี่คะแนนดีเรามารีวิวคะแนนกันดีกว่า
อ่า
สำหรับความสวยงามนะ
สำหรับความสวยงามนะคะ สำหรับตัวเหมียวเองนะคะไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้วันพีซหรือว่า อินกับ โมเดลอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ารายละเอียดอ่ะเขาก็แบบ ก็คือดีอะค่ะเหมือนเนี่ยรอยขาดรอยแหว่งอะไรแบบเนี้ยคือแบบเหมือนงานเขามี texture อะค่ะแบบว่า มีลูกเล่น มีเยอะเลยอะค่ะ ถ้าเกิดให้คะแนนเหรอคะก็ ประมาณสัก8ให้8คะแนนค่ะ
ก็สำหรับเรามองว่า ตัวนี้นะก็ค่อนข้าง มีความละเอียดความคมชัดแล้วก็ความสวยงามเลยนะแต่ว่ามีตำหนิอยู่ก็คือ
อืม
เหมือนในกล่องเนี่ยตัวพวกตัวไอตัว ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยบางชิ้นเขาจะไม่ได้ใส่พวก กระดาษห่อมาให้
อ๋อ
มันจะมีพวกเศษโฟมอะไรอย่างนี้มาเต็ม
อ๋อแบบนี้ก็อาจจะแบบว่ามีความเสี่ยงที่สินค้าจะเสียหายได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็
อืม แต่ว่าโดยรวมก็ของเราที่ได้มาก็ไม่มีอะไรเสียหายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่มีอะไรเสียหาย
อืม
ก็ให้ถ้าให้คะแนนก็ตัวนี้ก็จะอยู่ที่น่าจะประมาณ9ได้นะเพราะว่าเหมือนความละเอียดเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย
อืม
ความละเอียดกับพวกความสวยงามเนี่ยพวกแบบ
อืม
เลอะเลือดหรืออะไรประมาณเนี้ยก็โอเคเลยนะ
อืมสีเขาสม่ำเสมอนะคะ
แล้วก็ใช่ใช่ใช่แล้วก็ขนาดตัวเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปก็คือตัวนี้จะอยู่ที่สเกล1:8นะครับทุกคนแล้วก็จะความสูงเนี่ยจะอยู่ที่22เซน
อืม
ถือว่าเป็น เขาเรียกว่า เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนสะสมโมเดลดีกว่าก็แบบไม่ได้ชิ้นใหญ่ไม่ได้ชิ้นเล็กเกินไป
อันนี้ก็สามารถเก็บเข้าตู้ได้แบบสบายๆเลย
ใช่ใช่เก็บเข้าตู้ข้างหลังอะไรพวกนี้ได้
อืม
แล้วก็ตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5,500 ถึง 6,000 นะตอนที่พีมาแรกๆเลย
อื ม แต่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเหมือนราคาเปิดตัวหรือเปล่าคะราคาเปิดตัว
ราคา pre-order
ราคา pre-order ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเพิ่งออกมาไม่นานมากใช่
อ่าก็ถือว่ามีความใหม่อยู่เป็นตัวใหม่อยู่เนาะ
ใช่ใช่ตัวใหม่เลย
อืม
ก็สำหรับในของค่ายนะครับก็จะมีการ์ดมาให้ด้วยนี่การ์ดแบบนี้
มีการ์ด ซูมไปใกล้ๆเลย
แล้วก็ ข้างหลังนะครับที่ไปหาข้อมูลมาเหมือนเป็น เขาจับฉลากกับทางค่ายอะไรของเขาสักอย่างเนี่ยก็คือต้อง
อืม
WeChat อะไรของเขาเนี่ยแหละของทางค่ายจีนนี่แหละ
อ๋ออันนี้เป็นตัวละครของค่ายจีนเหรอคะเป็นอะไรเขาผลิต
เหมือน ก็คือค่ายจีนเขาผลิตมา
อ๋อ
น่าจะ ให้จับฉลากอะไรสักอย่างนี่แหละที่แปล
อืม
Google แปลภาษานะไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่าแต่ก็น่าจะใช่
<laughs> อืม
โอเคก็สำหรับ วันนี้นะครับเราจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าตัวนี้ คุ้มค่าไหมสวยไหม
ให้คะแนนเท่าไหร่
ใช่
อืมงั้นก็เราก็จบ EP นี้เพียงเท่านี้เนาะ EP หน้าเราจะมาทำอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามชมกันนะคะ
ใช่ ใช่สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ